วิธีการสวดมนต์ก่อนนอนแบบสั้นๆนะครับ ให้เห็นผลแบบทันตาทันใจ บอกเลยว่าใครที่สวดมนต์ตามผมในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ชีวิตท่านเนี่ย ถ้าท่านพยายามสวดทุกวันอยู่ในศีลและในธรรมนะครับ ชีวิตท่านจะดีขึ้นอย่างแน่นอน ก่อนอื่นนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยสำรวมจิตใจให้สงบนะครับ ก็พยายามเคลียร์ความเครียด เคลียร์ความทุกข์ เคลียร์ความวิตกกังวล เคลียร์ความเศร้าหมองออกจากจิตวิญญาณของท่านก่อนนะครับผม ให้เริ่มสวดตามผมดังต่อไปนี้ได้เลยนะครับ ผมจะใช้วิธีแบบมุขปาฐะนะครับ นั่นก็คือพูดให้จดนะครับ เพราะว่าผมเริ่มตกผลึกนิดนึงว่าการที่เราได้จดเนี่ยให้ผ่านมือเราเนี่ยบอกเลยว่าจะเพิ่มความศักดิ์สิทธิ์เข้าไปอีก เพราะอย่างน้อยเราได้เขียนเราได้จดจำตัวอักษรเราจะมีความตั้งใจมากกว่าเดิมนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ด้วยอำนาจคุณพระรัตนตรัย ขอจงศักดิ์สิทธิ์ยิ่ง พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมา จะ มหาเทวา สัพเพยักขา ปรายันติ พรหมา จะ มหาเทวา อภิลาภา ภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภ ภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิตถิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม สัมปติจฉามิ เพ็งเพ็งพาพาหาหาลือลือ จากนั้นเนี่ยก็ให้ขอพรนะครับในเรื่องของการเงินคาถาที่ผมสวดไปเนี่ยเป็นคาถาเงินล้านนะครับใครที่จดไม่ทันให้กลับไปฟังบ่อยๆซ้ำๆนะครับเพราะว่าการที่เราจดเนี่ยด้วยวิธีแบบครูบาอาจารย์เนี่ยคือมุขปาฐะนะครับก็คือเล่าแล้วจด การจดเนี่ยมีพลังมากนะครับจะช่วยให้เราเนี่ยจดจำได้ง่ายขึ้นทำให้อย่างน้อยผ่านมือเรานะครับผ่านจิตวิญญาณของเรานะต่อไปเดี๋ยวผมจะสวดคาถามหาจักรพรรดินะครับให้คุณจดนะครับ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะ สุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิ ทูระโต อาหังวันทามิ ทาตุโย อาหังวันทามิ สัพพโส พุทธธัมมสังฆะ ปูเชมิ ให้ขอพรเรื่องการงานนะครับ ต่อมาคาถาสุดท้ายนะครับ อิติปิโส วิเสเสอิ อิเสเส พุทธนาเมอิ อิเมนา พุทธตังโสอิ อิโสตัง พุทธปิติอิ ให้อุทิศบุญกุศลให้กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์และเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายนะครับ จากนั้นให้ตั้งจิตอธิษฐานในสิ่งที่ทุกท่านพึงปรารถนาสักครู่หนึ่ง แล้วก็ลาคุณพระรัตนตรัยพร้อมกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ เพียงเท่านี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้ หากท่านใดนะครับที่สนใจวัตถุมงคลท้าวเวสสุวรรณเสริมดวงก็สามารถทักเข้ามาได้ หรือใครนะครับที่สนใจวอลเปเปอร์มือถือเสริมดวงก็ทักเข้ามาได้ สวัสดีครับ